สวัสดีครับผม JackiePixart นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการตกแต่งภาพแบบ Stained Glass นะครับหรือว่าภาพกระจกผลึกนะครับ เทคนิคการตกแต่งภาพลักษณะนี้สามารถที่จะนำไปใช้กับ งาน โปสเตอร์หรือว่างานสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆได้นะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะครับเดี๋ยวผมจะขอลบ พวกนี้ออกไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็ให้เราทำการเปิดภาพที่เราต้องการขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกที่เครื่องมือทำสีของตัว Photoshop นะครับซึ่งก็จะมีให้เราเลือกใช้อยู่เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้ในบทเรียนนี้นะครับผมจะใช้แค่ประมาณ5ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องมือในการทำสีนะครับ ในช่วงของการปรับสีนี้คือไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับก็คือ อยู่ที่เรานะครับ สามารถปรับสีได้ตามใจชอบเลยนะครับ เพราะภาพของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับค่าสีที่ เหมาะสมกับภาพที่นำมาแต่งด้วยนะครับ สมมุติผมได้มาประมาณนี้ ทีนี้ ผมจะมาใช้เครื่องมือในส่วนของตัว exposure นะครับ เป็นการปรับค่าความสว่างแล้วก็ตัว สีหรือแกมมาของสีนะครับ ในส่วนของตัวแกมมานี่ผมก็จะทำการปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วปรับค่า offset นะครับจะเกิดเป็น ภาพลักษณะเหมือนด้านๆนะฮะ เมื่อเราได้ภาพประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นปุ๊บ ผมก็จะใช้เครื่องวิธีการกดรวมภาพนะครับโดยการกดปุ่มทั้งหมด4ตัวนะครับที่คีย์บอร์ดก็คือ Ctrl Shift Alternate แล้วก็ E นะครับ จะสังเกตได้ว่าโปรแกรมจะทำการรวม layer ขึ้นมาให้นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการ Copy Layer ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อเก็บในส่วนของตัวนี้ให้เป็น ต้นฉบับนะครับวิธีการ Copy ก็คือให้ทำการกด Ctrl J นะครับหรือใครจะทำการกดคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Duplicate Layer ก็ได้นะครับ ทีนี้ ผมก็จะมาเลือกในส่วนของตัว Filter นะครับแล้วก็เลือกมาที่ Filter Gallery นะครับ ให้มาเลือกที่ตัว texture นี้นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีในส่วนของ stained glass นะครับ หรือภาพกระจกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการซูมเอาออกไปจะได้เห็นชัดๆนะครับ ถ้าเราเลือกในส่วนของตัว cell size นะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าในส่วนของตัวที่เป็นผลึกนั้นจะมีความละเอียด เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีค่าน้อยๆนะครับ เราอยากได้ค่าเท่าไหร่ก็ทำการ ปรับเลือกเอานะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ 40 สัก 48บทเรียนนี้ผมตั้งไว้ที่ 48 แล้วกัน แต่ว่า ใครจะปรับมากน้อยยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของตัว border จะเป็นในส่วนของตัวขอบ ของผลึกนะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการ ปรับเพิ่มได้นะครับ จะสังเกตถ้าเราทำการปรับเพิ่มในส่วนของ border ก็จะเป็นเส้นขอบที่หนาขึ้นนะครับ ถ้าอยากให้ภาพของเราดูต่อแล้วมีเป็น ช่วงต่อที่สวยงามนะครับ ก็เลือกปรับในส่วนของ border ที่มีค่าน้อยๆนะครับ ของผมจะใช้ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน3อะฮะ ทีนี้เราก็มากดโอเค เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ภาพลักษณะนี้มา ผมจะทำการลดในส่วนของตัว opacity ลงนะครับ ให้เหลือสักประมาณ 30% นะครับ ทีนี้ให้เราทำการกด Ctrl J นะครับ เพื่อทำการ Copy ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกเครื่องมือ Magic Wand นี้นะครับ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการนะครับ ถ้าเป็นภาพบุคคลนะครับ ผมก็มักจะเลือกในส่วนของบริเวณที่เป็น ช่วงของใบหน้านี้นะครับ ผมจะพยายาม select ในส่วนของตัวที่ว่าเป็นใบหน้านี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมเลือกใหม่ อันนี้คือถ้าเป็นบุคคลนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นที่ว่าพอเราเลือกได้แล้วนะครับ ให้เราทำการกดสร้าง Layer Mask นะครับ โดยการกดที่ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเลือกมาที่ตัว Layer Mask จะสังเกตนะครับว่าจะมีสี่เหลี่ยมขึ้นตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราเลือกที่ตัว Layer Mask ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมมาครอบที่ตัว Layer นี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการกด Ctrl I นะครับ แล้วก็เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วให้เราทำมาการเลือก layer ข้างล่างนะครับ แล้วก็ปรับลดในส่วนของค่า opacity ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้เหลือสัก 10% นะครับ เราจะได้ภาพที่เป็นภาพลักษณะผลึกมานะครับ ทีนี้เราจะทำการตกแต่งในส่วนของผลึกของเราให้มีสีหรือว่าเฉดสีของแต่ละผลึกมากขึ้นนะครับ โดยการเลือกมาในส่วนของตัว Hue and Saturation นะครับ สร้างสีให้กับตัวผลึกของเรานะครับ เราอาจจะทำการปรับเพิ่มอีกขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ อาจจะประมาณ 20-30% บวก 30 นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บให้เราทำการเลือกมาที่ตัว Layer ที่เราทำผลึกเอาไว้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีเดิมนะครับ โดยการใช้ตัวเครื่องมือ Magic นี้นะครับ ติ๊กมาที่ช่องที่เราต้องการที่จะให้เกิดเป็นผลึกที่เป็นสีใหม่นะครับ เมื่อเราได้ selection อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรามาเลือกที่ในส่วนของตัว Hue and Saturation อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกมาที่ตัว Layer Mask หลังจากนั้นปุ๊บให้เราดูที่ในส่วนของตรง Background Color นะครับ ว่าเป็นสีดำไหม ถ้าเป็นสีดำปุ๊บให้เราทำการกด Backspace นะครับที่คีย์บอร์ด จะสังเกตได้ว่าโปรแกรมก็จะทำการสร้างในส่วนของตัว Mask มาให้นะครับ จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้สีของตัว แบบนั้นดูเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าตัวสีที่ว่ามันส่วนใหญ่เนี่ยมันเข้มมากเกินไปนะครับ เราก็ทำการสลับได้นะครับ โดยการกด Ctrl I นะครับที่ตัว Layer Mask เห็นไหมครับ เราก็จะได้สีผลึกที่เราต้องการนะครับ ใช้วิธีเดียวกันนี้กับ ค่าสีต่างๆก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาวดำหรือว่าจะเป็น พวกการปรับสีแบบเทคนิคแปลกๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราได้ประมาณนี้นะครับ เราอาจจะทำการปรับ ในส่วนของตัว ความสว่างของภาพนิดหน่อยนะครับ อาจจะเพิ่มในส่วนของ contrast หรือลดในส่วนของ contrast ลงนะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างนิดนึง ทีนี้เราจะมาทำขอบ ให้กับภาพกันนะครับ วิธีการทำขอบให้กับภาพนั้นเราก็สามารถที่จะทำการเปิด layer ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกที่ตัวเครื่องมือ rectangle นี้นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนในส่วนของ fill นะครับเป็น แบบไม่มีสีนี้นะครับ ก็คือแบบที่ว่ามันเป็นเหมือนเครื่องหมายขีดกลางนี้นะครับคือ no color นี้นะครับหลังจากนั้นในส่วนของ stroke ก็คือขอบนะครับให้เรามาเลือกที่สีขาวหรือว่าใครจะเลือกสีอื่นก็ได้นะครับ ในส่วนของ stroke นั้นเราสามารถเลือกที่ลักษณะของเส้นขอบได้ด้วยนะครับว่าอยากจะเป็นเส้นปะเส้นทึบหรือว่าเส้นจุดนะครับ แล้วก็เลือกขนาดของตัวขอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะทำการลากขึ้นมาเพื่อสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บผมก็จะมาทำการปรับในส่วนของตัวขอบ สังเกตนะครับว่าขอบของผม หนาขึ้นเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ 5% 5 พิกเซลนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมอยากให้ภาพดู เหมือนเป็นขอบแบบสแตมนะครับผมก็มาเลือกในส่วนของตัว Custom Shape นี้นะครับ ในส่วนของ Shape นี้จะมีให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ ถ้าคนไหนไม่มีอย่างนี้นะครับให้มาเลือกที่ตรง Option ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ All นะครับ หรือว่า Load Shape นะครับ ก็จะมี Shape ให้เราเลือกใช้นะครับถ้าในกรณีที่ว่า มีการติดตั้ง ในส่วนของ Shape เอาไว้นะครับ ผมจะทำการเปิด layer ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บก็จะเลือกที่ส่วนของตัว fill นะครับแล้วก็เลือกมาที่สีขาวนะครับ แล้วก็ stroke ผมจะเลือกมาเป็นผมจะเลือกมาที่ no color นะครับ ทีนี้ก็ทำการ ใส่ในส่วนของตัว zigzag เหล่านี้นะครับ สังเกตนะครับว่าผมใส่ไว้ตรงช่วงบริเวณตรงขอบนี้นะฮะ ถ้าเราต้องการทำการ Copy ภาพให้เราทำการกด Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็ลาก ออกมาข้างๆนะครับก็จะเป็นการ Copy ภาพนะครับ เมื่อเราได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ จัดขนาดนิดนึง ให้มันตรงกันโอเคแล้วก็ทำการรวม โดยการกด Ctrl E นะครับรวม อันนี้ผมก็จะ Copy โดยการกด Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็ลากลงมาได้เลย ถ้าทำการปรับมุมก็มาเลือกที่ edit นะครับแล้วก็เลือกมาที่ Transform นะครับแล้วก็ทำการปรับมุม สำหรับใครที่ต้องการจะต่อยอดให้เป็นแบบสแตมป์นะครับก็อาจจะพิมพ์ลงไปด้านล่างเลยนะครับว่าราคาสแตมป์เท่าไหร่นะครับอาจจะประมาณ5 บาทนะครับ เหมือนอย่างที่ผมทำอันนี้นะครับ เท่านี้เราก็จะได้ภาพโปสเตอร์หรือว่าภาพสแตมป์ที่เราต้องการแล้วนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับหวังว่าทุกคนคงจะนำไปใช้แล้วก็ต่อยอดกันได้นะครับ ยังไงฝากติดตามผลงานแล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ